อ่าสวัสดีครับนักเรียน
สวัสดีครับ
อาหัวหน้าห้อง อ่าเราก็เจอกันอีกแล้วเนาะสำหรับนักเรียนชั้นป หนึ่ง อ่าวันนี้ก่อนที่เราจะเรียนกันนะครับครูอยากจะรู้ว่าใครจะรู้จักเครื่องใช้ไฟฟ้าบ้างครับ มีใครรู้จักบ้าง อ่าหม้อหุงข้าวอะไรอีก อ่าอ่าอ่าแย่งกันตอบเดี๋ยวจะตอบกันไม่ทันเอางี้ครูจะมีเกมให้เราเล่นหนึ่งเกม
ครับครับ
อ่าเกมนี้จะเป็นชื่อเกมว่าเกมเปิดแผ่นป้ายนะครับ เดี๋ยววะ อ่า กติกาของครูนะครับครูจะให้เราแบ่งเป็นทั้งหมดสามกลุ่มนะครับกลุ่มแรกจะอยู่ทางด้านซ้าย กลุ่มสองจะอยู่ตรงกลางกลุ่มสามจะอยู่ทางด้านขวานะครับ อ่า ครูจะนับหนึ่งถึงสามและให้ยกมือนะครับว่าใครจะสามารถเลือกและตอบได้ก่อนนะครับอ่าเอามือจับหูเร็ว หนึ่งสองสาม เอาใหม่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 ครูมองไม่ทันเอาใหม่นะครับอย่าอย่ายกก่อนอย่ายกก่อน อย่ายกเอามือจับหู หนึ่ง จับหูครับจับหู หนึ่งสองสาม คนหลังครับ เด็กชายอลงกรณ์ครับ ครับเอาหมายเลขอะไรครับ เบอร์ห้า อ่ะ ตอบครับ ผิดครับไม่ถูกครับผิด อ่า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  เอามือจับหูเร็ว มือจับหูมือจับหู อ่าหนึ่งสองสาม เด็กชายพงษ์นายครับ เอาหมายเลขไหนครับ อ่าตอบครับ ผิดครับผิด อ่าอ่าอ่าเอามือจับหูมือจับหู มือจับหูแล้วจับหู อ่าหนึ่งสองสาม จิตรชาครับ คืออะไรครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ อ่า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 เอามือจับหูมือจับหู หนึ่งสองสาม ปิยวัฒน์ครับ อะไรครับ คืออะไรครับ คืออะไรครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาเปิดแผ่นป้ายอื่นนะครับ อ่าเป็นไงเพื่อนตอบถูกไหมครับ อ่าตบมือเพื่อนหน่อยเร็ว แล้วรู้ไหมครับว่า เครื่องซักผ้าเนี่ยกว่าจะเป็นเครื่องซักผ้าได้มันจะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ ต้องมีอะไรบ้าง มีอะไรครับเครื่องเครื่องเครื่องซักผ้าเครื่องซักผ้า ต้องมีอะไร มี ตู้มีตู้แล้วมีอะไรอีก มีฝาฝาปิดเปิด อ่ามีปุ่มมีปุ่มสวิตช์อ่า แล้วรู้ไหมครับว่าสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรนะครับ ไม่ใช่วิชาคอมพิวเตอร์ครับ
โอ้โหเยอะ
อ่า อ่า วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันครับ เรื่องอะไร ใช่อุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์หมายถึงอะไรครับ หมายถึงส่วนต่างๆนะครับที่ประกอบรวมกันเป็นคอมพิวเตอร์ นี่แหละครับเราจะเรียกว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ แล้วเป็นสิ่งต่างๆนะครับที่เรามองเห็นและเราสามารถสัมผัสมันได้ อ่านี่เป็นตัวอย่างอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เรารู้จักกันไหมครับมีอะไรบ้าง อ่ามีอะไรบ้าง อ่าเมาส์ คีย์บอร์ดอันนี้อะไร อ่าเดี๋ยวเราไปต่อนะ แล้วรู้ไหมครับว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับจะแบ่งหลักการในการทำงานเบื้องต้นนะครับ เป็นอะไรบ้าง อันที่หนึ่งนะครับคืออะไร อ่ะ ดูดูในใบงานดูในใบความรู้ของเราเลยครับ อันแรกคืออะไรครับอุปกรณ์อะไร หน่วยรับข้อมูล หน่วยรับข้อมูลจะประกอบไปด้วยอะไรครับอ่าเราดูกัน ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อะไรครับ อันนี้อะไรอันนี้อะไรนี้ อ่าเมาส์อันนี้ อ่าแป้นพิมพ์ ครับเนี่ยอย่างในตัวอย่างนี้แหละครับก็คืออุปกรณ์หน่วยรับข้อมูล อ่าต่อไปครับ อุปกรณ์ เป็นหน่วยประมวลผลนะครับทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่ในการนำข้อมูลนะครับ มาประมวลผลนะครับตามคำสั่งของผู้ใช้คอมพิวเตอร์นะครับว่าเขาสั่งเราให้เราทำอะไร มันก็จะมาประมวลผลนะครับ นี่อันนี้คือหน้าตาตัวอย่างครับรู้จักกันไหมครับ อันนี้อยู่ตรงไหน อยู่ข้างใน กรอบสี่เหลี่ยมครับหรือว่าเราเรียกกันว่าเคสนั่นแหละ มันเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆอ่าต่อไป อุปกรณ์แสดงผลครับ อุปกรณ์แสดงผลคืออะไร คืออุปกรณ์ที่นำเอาผลลัพธ์ครับจากที่เราประมวลผลเมื่อกี้นะครับออกมาแสดงผลนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วส่วนมากจะแสดงออกทางทางไหนครับ ใช่ครับจอภาพ อ่าเดี๋ยวเราจะดูตัวอย่างนี่อันนี้ก็คือตัวอย่างอุปกรณ์แสดงผล มีอะไรบ้างครับอ่ะอันนี้คืออะไร อ่าอันนี้ก็จะแสดงผลลัพธ์ออกมาเป็นภาพนิ่งครับแล้วเป็นข้อความที่เราปริ้นออกมา อันนี้นะครับ ลำโพงจะแสดงออกเป็นอะไรครับเสียงถูกต้องครับอ่าสุดท้ายอะไรครับ อ่าแสดงออกเป็นอะไรครับ เป็นภาพของเรานะครับ อ่า เนื้อหาของเราวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้อ่าเดี๋ยวครูจะมีแบบฝึกหัดให้เราทำนะครับ จ้ะ อ่าแบ่งแบ่งแจกให้เพื่อนเลย ครับครู อ่าได้ครบบททุกคนได้ยังครับใครยังไม่ได้ยกมือเร็ว ใครยังไม่ได้ครับ อ่าให้เพื่อนส่งไปให้เร็ว เดี๋ยวเราจะทำแบบฝึกหัดกัน อ่าอย่างแรกครับได้ครบหมดแล้วใช่ไหมครับ อ่าเราจะมาอ่านคำชี้แจงก่อนนะครับ อ่าดูคำชี้แจงของเราอ่านพร้อมกันเร็ว อ่าอ่าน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 พร้อมกันเร็ว อ่านอ่านพร้อมกันเร็ว อ่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาพร้อมกันพร้อมกัน อ่าเมื่อกี้ครูสอนไปแล้ว อุปกรณ์คอมพิวเตอร์แบ่งการทำงานเป็นทั้งหมดกี่ส่วนครับ อ่าเราก็ตอบไปว่าแต่ละส่วนเราทำอะไรบ้าง พร้อมยกตัวอย่างมาด้วยนะครับ อ่าครูจะให้เวลาทำ อันหนึ่งหน้าเดี๋ยวครูไปดูเวลากัน ครูจะให้เวลาทำสี่นาทีสามนาที อ่าจับเวลาครับ ใคร ใครไม่เข้าใจไหนยกมือถามเลยนะครับ ทำเร็ว อ่ะเอาหมดอ่ะ ไม่ไม่เข้าใจไงยกมือเรียกเลยนะ ครับ ได้ครับยกตัวอย่างมาสักหนึ่งหนึ่งชิ้นอุปกรณ์หนึ่งชิ้น ทำได้ไหมครับ
ทำได้ครับ
อ่านไม่ออกเลยครับ
เอาอีก
อ่าทำกันเร็วเดี๋ยวค่อยคุยกันนะ
เขียนผิด ฉันชื่อบุษบา
แล้วมีอะไรอีกครับครู
อ้าวครูสอนไปแล้วมีอะไรบ้างสามอย่าง
อ่า
อะไรครับ
อย่ามองแรงสิ
อ่าหมดเวลา อ่าเราเปลี่ยนกับเพื่อนเร็ว เราเปลี่ยนกับคนข้างๆเลยครับ
เพื่อนไหมครับ
เอาเอาแบบฝึกหัดของเราเปลี่ยนกับเพื่อนคนข้างๆเลยครับ แล้วเราจะมาเฉลยพร้อมกันนะครับ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนกันเรียบร้อยยัง อ่าอย่างแรก อุปกรณ์อย่างแรกคืออะไรครับหน่วยอะไรครับ อ่ารับข้อมูล อ่าตัวอย่างมีอุปกรณ์อะไรบ้าง อ่าเมาส์มีอะไรอีก อ่าถูกต้องครับอ่าต่อไปหน่วยที่สอง อ่าประมวลผลอะไรครับ อ่าถูกต้อง อ่าต่อไปครับ หน่วยที่สาม หน่วยแสดงผล คืออะไรบ้างครับอ่า อะไรครับ ฮัลโหล มีอะไรบ้างครับ จอ มีอะไรอีก ฮะ เครื่องพิมพ์เครื่องพิมพ์ อ่า และ สุดท้ายนะครับ อ่าวันนี้ครูสอนอะไร วันนี้ครูสอนอะไรไปบ้างครับ อ่าเราจะมาทวนกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ครูสอนเรื่องอะไร
อุปกรณ์คอมพิวเตอร์
อ่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ แบ่งเป็นทั้งหมด
สามรูปแบบ
แบ่งการทำงานทั้งหมดสาม สามแบบมีหน่วยอะไรบ้างครับ อ่าหน่วยรับข้อมูลหน่วยรับข้อมูล รับข้อมูลทำอะไรบ้างครับ หน่วยรับข้อมูลทำหน้าที่อะไรครับ หน่วยรับข้อมูล ทำหน้าที่รับข้อมูลจากที่เราป้อนมาอย่างเช่นแป้นพิมพ์อ่าเราป้อนข้อมูลเข้าสู่คอมพิวเตอร์เมาส์เราทำงานเราสั่งการทำงานของมัน อ่าต่อไป ต่อไปครับ โหลต่อไปครับหน่วยอะไรครับหน่วยที่สอง หน่วยประมวลผลก่อนครับ อ่าเราประมวลผล โดยอุปกรณ์อะไรครับ อ่าทำหน้าที่อะไรครับ ประมวลผลจากอะไรครับ จาก อ่าจากที่เราได้รับข้อมูลมาครับเราจะมาประมวลผล ต่อไปครับ ต่อไปหน่วยอะไรครับ หน่วยแสดงผลทำหน้าที่อะไรครับ แสดงผลจากอะไร อ่าเราประมวลผลเรียบร้อยแล้วเราจะนำออกมาทำอะไรครับ อ่าเราจะนำมาแสดงผลจากที่เราประมวลไปเรียบร้อยแล้วครับ อ่าสำหรับวันนี้ครูก็จะขอจบเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวไว้เจอกันสัปดาห์หน้า หัวหน้าห้อง
อ่าโอเคของจตุรงค์ค่ะ สตาร์ทมาทำได้ค่อนข้างดีเลยนะคะเห็นไหมนี่ไม่ใช่เด็กจริงป หนึ่ง สมมุติป หนึ่ง มโนยังสนุกกับการแย่งกันตอบคำถามจากเกมเลยเพราะฉะนั้นเกมมีอิทธิพลมากค่ะไม่ว่าจะวัยไหนนะคะเพราะฉะนั้นลองนะคะลองเอาไปใช้อ่า แต่ว่าจริงๆอาจารย์จะติ๊กเต็มแล้วนะแต่ของหนูข้อนี้หนูใช้เวลาไปเกือบสี่นาทีสำหรับการเล่นเกมและเกริ่นนะคะทั้งๆที่นี่เลือกมาคำเดียวแล้วเนาะนะคะแต่มันสร้างสีสันได้เยอะเลยนะคะผู้เรียนสนุกสนานเลยแหละนะคะหนูใช้เวลาไปอาจารย์ยกธงธงสีอะไรสีเขียวนั่นคือสิบสามนาทีนะ สิบสามหนูยังต่อไปได้อีกตั้งสี่นาทีแต่จริงๆกระบวนการทุกอย่างก็ครบหมดแล้วก็ถือว่าโอเคนะคะเพราะด้านของเวลาเนี่ยไม่โดนหักเลยบริหารจัดการเวลาดีมากเลย นะคะมาติดกับตรงที่เราเกริ่นเยอะไปหน่อยนึงการอธิบายนะคะการสอน เอ่อสอนเร็วไปหน่อย ตอนท่อนเนื้อหาที่ใช้ PowerPoint อ่ะปืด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 เสร็จปุ๊บ จบใช่ไหมคะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูต้องมีกิจกรรมมีแบบฝึกหัดแต่ในช่วงที่ให้ทำแบบฝึกหัดอะไรเงี้ยเวลานี้ค่อนข้างโอเคนะคะแต่ช่วงสอนนะเร็วไปหน่อยนึงตั้งคำถามเร้าและแปรเปลี่ยนความสนใจโดย ใช้เกมใช้แบบฝึกหัดเข้ามาอันนี้ทำได้ดีนะคะ เสริมแรง อันนี้ได้ครึ่งหนึ่งได้สามแต้มเพราะ มีเสริมแรงอยู่สองครั้งครั้งแรกคือปรบมือ ให้เพื่อนแล้วก็ครั้งที่สองถูกต้องครับอันนี้มันมันถือไม่มันไม่เป็นการเสริมแรงอะนะคะแต่ว่าจริงๆมันเป็นคำที่จะใช้เสริมก็ได้ขึ้นอยู่กับพลังของเราว่าเราจะใช้เน้นไปให้บอกว่าใครเออถูกต้องอะไรเงี้ยแต่เนี้ยคือเหมือนเพื่อนพูดแบบลอยๆเปรยๆนะคะมันก็เลยยังไม่ชัดเจน ท่อนสรุปอ่านี่สรุปทำได้ดีเพราะว่าร่วมกันทั้งครูและก็ผู้เรียนร่วมกันสรุปโดยครูเป็นคนตั้งคำถามนำและให้เด็กตอบแล้วก็ครูกระตุ้นคิดต่อเรื่อยๆจนสรุปคิดว่าสรุปครบทุกหัวข้อไหม สรุปครบทุกหัวข้อที่สอนไปไหมได้ครบนะคะอ่านี่โอเค อ่าสื่อการสอนความถูกต้องเหมาะสมชัดเจนตอนแรกให้ห้าแต่ลิควิดอยู่ใกล้มือต้องลบเหลือสี่เพราะ มันมี PowerPoint อยู่กี่หน้าอาจารย์วงในในสื่อ PowerPoint ในแผนให้หนูละนะคะที่มันมีตัวสอนกรอบเล็กๆอ่ะ พวกนั้นอ่ะน้ำเงินดำมองไม่เห็นแล้วเด็กเล็กป หนึ่ง ใช้สีสดใสนะคะใครสอนเด็กสีน้ำเงินมันจะเป็นสีของผู้ใหญ่ นะคะถ้าเด็กเล็กๆเนี่ยไปเลยค่ะเขียวเหลืองแดงส้มชมพูฟ้าอะไรที่มันสดใสสดใสอ่ะใช้ได้นะคะเลี่ยงสีที่มันทึบๆกับเด็กเล็กโดยเฉพาะเด็กเล็กของหนูนี่คือป หนึ่ง เลยแล้วก็เปิดดูใบงานส่วนของใบงานหน้าแรกๆอ่ะอาจารย์คิดว่าเด็กป หนึ่ง ไม่น่าจะอ่านออกขนาดนี้ ถ้าป หนึ่ง จริงๆนะนะคะเพราะฉะนั้นต้องต้องระวังเรื่องของเนื้อหาที่จะให้เด็กด้วยลองไปดูหนังสือของเด็กอ่ะปัจจุบันปะประเทศไทยเนี่ยประสบปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ของเด็กถึงระดับม หนึ่ง ยังมีเขียนชื่อเขียนนามสกุลตัวเองไม่ถูกเลยเพราะฉะนั้นเมื่อกี้หนูให้อ่านเนี่ยเพื่อนก็พยายามสมมุติเป็นเด็กป หนึ่ง คืออ่านผิดอ่านถูกบ้างตอบภาพอะไรก็ผิดผิดถูกถูกบ้างแต่ถ้าของจริงยิ่งไปเจอโรงเรียนที่ไม่ใช่โรงเรียนในเมืองไม่ใช่โรงเรียนขนาดใหญ่ แทบจะต้องอ่านให้เขาฟังสะกดคือสอนกันตั้งต้นใหม่ด้วยซ้ำนะคะถ้าป หนึ่ง เพราะฉะนั้นเรื่องชีตเรื่องเอกสารของเด็กเราให้ไปถือว่าเราให้ข้อมูลสมบูรณ์ครบหมดแล้วเนี่ยแต่เด็กไม่ได้อ่านออกนะคะต้องระมัดระวังตรงนี้หนูก็เลยโดนหักไปหนึ่งแต้ม บุคลิกภาพอันนี้เอาไปเต็มเลยค่ะมีความเป็นธรรมชาตินะคะในการพูดในการสอนดูไม่ตื่นเต้นเลยแต่มีบางจังหวะอันนี้ไม่ไม่ได้หักเนาะนะคะหนูใช้นิ้วชี้ผู้เรียนเลยตอนเลือกอะจำได้ไหมตอนสุ่มอ่ะตอบตอบตอบ อย่างเงี้ยนะคะอาจารย์เตือนมาตั้งแต่ครั้งแรกรวมๆพูดรวมๆแล้วนะคะพยายามอย่าชี้ด้วยนิ้วแต่ว่าให้ใช้ แบบเนี้ยสี่นิ้วนะคะ เอาใจใส่ผู้เรียนไหม อ่ายังมีคำถามช่วยให้ดึงคะแนนขึ้นมาได้ก็ไม่เข้าใจตรงไหนถามได้เดินดูแต่เดินไปไม่ทั่ว นะคะมีเวลาสิบเจ็ดนาทีโดยรวมๆนะคะหนูยังเดินดูผู้เรียนได้อยู่นะคะแล้วก็วิธีการประเมินผลใช้แบบฝึกหัดเนาะนะคะแล้วก็เพิ่มเทคนิคมาอีกหนึ่งอย่างนะคะที่ให้เปลี่ยนกันตรวจแล้วก็ครูก็เฉลยอันนี้ก็สามารถใช้ได้สำหรับเวลาที่มันมีน้อยแล้วก็เฉลยร่วมกันนะคะ การควบคุมชั้นเรียนเนื่องจากไปไม่ถึงหลังห้องแล้วก็ยังมีช่วงที่ผู้เรียนเสียงดังอยู่ด้วยนะคะแต่ครูไม่ได้ควบคุมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็หักไปแต้มหนึ่งหนูเดินแหละหนูดูแหละสายตาแต่มันยังไปไม่ทั่วนะคะสุดท้ายเรื่องของเวลาก็ได้เต็มแน่นอนเพราะมันไม่เกินแล้วก็บริหารกิจกรรมทุกอย่างได้ค่อนข้างครบนะคะโอเคเรียบร้อยของจตุรงค์